สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> เอาท่านผู้ชม มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้าไปไสติ มาขอโชคขอลาภ หม่องที่ว่า อันนี้พ่อทองแหล่เคยมาโดนแล้วครับ บัดทีนี้เพิ่นบูรณะศาลใหม่ งามอย่างคักอลังการนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิไปบอกว่าปู่หยัง ว่าเจ้าพ่ออีหยัง แล้วก็ท่านผู้ชม บัดทีนี้ชัดเจน ผมมาเที่ยวก่อนนี่ยังเป็นเพิ่นบ่ทันบูรณะ บัดทีนี้อลังการอย่างงาม มีชื่อมีนามมีเสียงท่านผู้ชม อ้าว บัดทีนี้ติ ก็ถือว่าเปิดใหม่ของเพิ่นคักๆกันนะ สิมาขอพาหมู่เจ้าเอฟซีของพ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับ เรียกว่าพ่อปู่เทพอินสอนนี่ละ พ่อปู่เทพอินสอนท่านผู้ชม บางแต่ซื่อหมู่เจ้านี่ก็เหลือกินแล้ว พ่อปู่เทพ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมสิมาสมัครเป็นลูกในบ้านหว่านในสวนของเพิ่น มาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าไปฝากไปต้อนรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัวนะครับเนาะ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 พ่อทองแหล่มากับไผ เบื่อสิพาไปว่ามากับไผท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปเบิ่งพร้อมผมพ่อทองแหล่คนเดิม เดี๋ยวสิบอกดอกว่าศาลนี่อยู่บ้านใดนะครับเนาะ อยู่บ้านใด เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิบอกดอก ขอโชคขอลาภเพิ่นคักจักก่อน เพิ่นได้กินสิบบ้านสาหาบ้านลือ ฮอดหูพ่อทองแหล่คนเดิมท่านผู้ชม นี่แหละครับ มื้อนี้ เอ้า มื้อนี้มากับไผ พี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิม 5 กก 6107 กรุงเทพมหานคร ท่านผู้ชม บนหันเตี้ย มันออกหยังเกาะ 865 กท รถคันนี้ 5 กก 6107 เข้ามาสนามหมู่เจ้าว่า อยากหัวตัว เอ้า พ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าพาเพิ่นไปขอโชคลาภ จะเว้าปากเปียก เว้าหลายยายห่าง คือจังเขาไหวหลีไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งคักๆกันนะ ว่ามันหม่องใหม่ ศาลใหม่อลังการคักๆนี่หมู่เจ้านี่ แล้วก็นอนเป็นเศรษฐีใหม่กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม นี่แหละครับ ผม หม่องใดดังๆ มีชื่อเสียง เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมแสวงหาพาหมู่เจ้าไปขอโชคขอลาภท่านผู้ชม พ่อปู่เทพอินสอนท่านผู้ชม บางแต่ซื่อก็เหลือกิน อ่ะ ผมสิสอนกับเบิ่งคัก ตะกี้บ่เป็นซี่เด้ท่านผู้ชม ตะกี้นี่น้อยๆ แบบ โอ้ คู่มื้อนี่ให้โชคให้ลาภ ผู้ใดมาขอหยังเพิ่นให้ซะแล้ว แล้วเพิ่นให้ทุกท่านเลยว่าแต่มาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เลยมีเขตบูรณะขึ้นอย่างคักอลังการ เอ้า พ่อปู่เทพอินสอนนะครับเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาคารวะท่าน ลูกในบ้านหว่านในสวนนะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภ พาเอฟซีของผู้ข้าผู้มันทำมาหากินลำบาก มาขอโชคขอลาภกับพ่อปู่เทพอินสอน ผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ศรีบรรษาหาบาลือ หูทิพย์ตาทิพย์ เหาะเหินเดินอากาศเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็นี่ละ ผู้เพิ่นทำมาหากินลำบาก ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ มาหา มีหน้าที่มาหาขอโชคขอลาภ พาเพิ่นมาหาขอโชคขอลาภ จากศาลผู้เพิ่น จังพ่อปู่เทพอินสอนจังสี่ ผมสิบรรษาหาบ้านลือ ผมก็เลยพาเอฟซีผู้ขามาขอท่านนะครับเนาะ อ่ะ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับเด้อนี่ คันโดนๆ หรือว่าศาลใหม่ๆ นี่ คันพ่อทองแหล่มาติ อย่าลืมอย่าพลาด ไม่เชื่อดูย้อนหลังได้ บ่เคยพลาดครับ คันบอกได้ใหม่ๆ ว่าเพิ่นเรียกตวนตัวเนาะครับเนาะ เพิ่นเรียกตวนตัว คนซื่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นก็สิคิด ผมคิดว่าเพิ่นสิว่านะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้งงเงียงเงียงอยู่นั่นติ บ่าวเขียด ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม นี่ละ มื้อนี้ว่าพ่อทองแหล่ชวนมานำซะแล้ว อ่ะ ไปท่านผู้ชม ไปตั้งหอยไล่ตั้งกล้องขอพร้อมกันกับข่อยคักๆ กันนะ หมู่เจ้านี่แม่ 1 กันยานี่ โอ้ อย่าพลาดเด้อ ไปท่านผู้ชม ไปขอคักๆ กันนะ 1 กันยานี่ พาหมู่เจ้ามา พ่อทองแหล่เอ๋ยเจ้ามาพ้อของศักดิ์สิทธิ์ของแท้ของให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมคักแท้ อ้าว มันสิมีบ่ยาก บ่ได้เว้ามาแต่ใดนะครับนะ คันสิจำสิรวยบ่เคยยาก จะแม่นงาม จะแม่นบ้านหลังใหญ่หลังโตหลังงามท่านผู้ชม หลายร้อยล้านเด้นี่ เนาะก็เนาะ ศาล โอ้ย บ้านเพิ่นนี่ ธรรมดาสิ พ่อปู่เทพนี่ ร้อยล้านเพิ่นเล่นบ้านเพิ่นเนาะเนาะ ด้านยังไงยังโต โอ้ย บุญ มีบุญบารมีสูงจังเลย นี่รอดมาพึ่งเย็นของพึ่งพ่อปู่เทพอีกแล้วเนาะเนาะ มาคารวะท่าน หนีร้อนมาพึ่งเย็น มาหาขอโชคขอลาภไปฝากไปต้อนเอฟซีผู้ขา เพิ่นทำมาหากินลำบากมนุษย์เนาะครับเนาะ แล้วแต่พ่อปู่เทพที่เรียกตนเนาะครับเนาะ หาเช้ากินค่ำ นี่แหละจังซี่ล่ะครับนะ คนทุกข์คนยาก อาศัยผู้เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์แล้ว ผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูง มีความเมตตาสูงเนาะครับเนาะ พ่อปู่เทพนี่แหละ ที่ปัญญาหาบาลือยังขักกัน ท่านผู้ชม นี่นะครับนะ เอาไปตั้งให้ได้ล่ะ ตั้งถวายเพิ่นเนี่ย พวกน้ำ พวกนมนะ
โอ้โห
ยุง ยุงก็คือยุงนั่นล่ะ บ่แม่นตั๊กแตนดอก คันเว้า โอ้ย นั่น เฮ้ย ผมลืมสวัสดีท่านผู้ชมตัว โอ้
สวัสดีครับ
คันบ่าวเขียดว่าตบยุง ผมก็คิดว่าพอท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ เอาไหม สวัสดีครับ FC พระทองแหล่ทั่วโลก นี่แหละครับนะกะ อลังการคือผมบอกไปแล้วล่ะ ตะกี้ว่าเป็นจังซี่ตะกี้นี่ ผมเคยมาขอ เทื่อเดียวนั่นละหรือสองเทื่อเนาะ บัดที่นี่มาเที่ยวนี่ติ ผมตั้งหน้าตั้งตาไปเบิ่งกันนะ เป็นของใหม่คือจังผมคิดว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลง อลังการครับเที่ยวนี้ ถ้าเบิ่งว่ามาขอเที่ยวก่อนเที่ยวเท่าที่ผมจำได้ติ เข้าตลอดครับแต่ว่าผมบ่ได้มาตามต่อท่านผู้ชมมันไปหลายทางหลายอย่างอ่ะ บัดที่นี่ติ เลิกยามดีมื้อนี้พอต้องแลคนเดิมมาหาพ่อปู่เทพ อินสอน ผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ศรีภาษาหาบาลือมาขอโชคลาภแล้ววันไงไปฝากไปตอนมื้อเจ้า FC ของพ่อตะแลคนเดิมทั่วโลก สิมาขอเลข14 3ตัวกับ2ตัว หลังก็เรียกทูบเอาละแล้วเนาะไป อ่ะจุดเอาน้ำเรื่องถวายเพิ่นเท่า ส่วนเป็นยัง
วัดดิ
ฮอน ฮอนเอาท่านผู้ชม ฝนเมฆเต็มฟ้าอยู่เลยนี่บ่มันตก
เฮ็ดหยัง
นี่จังไดบูคือมันเป็นจังเลยนอเงินให้บ่ต้องแลไทยทำเดี๋ยวจะก่อนนอ ก็ แล้วแต่ครับเนาะ มาเอาถวายเพิ่นเลยเท่าแล้วก็มาจุด เดี๋ยวฝนไหล ทำรายการแล้วก็ ปิว
ขอให้เด้อ
จะเข้าปิววะ ยังวะ
ขออย่างโน้นแมนมึงไม่มี
ที่
เออ
โอ้พี่บอก
เออไม่มี คือขอ
เบาเขียดทีมงาน ลูกอามต้น บุ้ยเวียกพอนะอยากไปน้ำพ่อพอนะท่านผู้ชมผมก็เลยชวนมาเนาะถือว่าเป็นหมู่
ไปเนี่ย เนี่ยคือกล่อง
เอาจุดเลยเธอได้ไปจุดเลย ไม่ต้องมาถามพ่อ ฮอน ฮอนต้นเนาะ
มันนี่เฮ็ดหยัง
เบิ่งเจ้านุ่งเสียคนสองตัวสิบ่ฮอนก็อยู่บ่ได้แล้ว ยักแล้ว ทุกเที่ย เห็นว่าฝนได้ตกหรอกว่าบัดนี้เอาดิบัด นี่เขาว่าเอา ฮอนเอาฝนได้ตกผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ฮอนเอาฝนจะตก กับผู้เฒ่าโบราณว่า ขันผู้เฒ่าง่วงนอนเต ว่าฝนที่ตกพอนะท่านผู้ชมเคยได้ยินบ่บ้านเจ้าเป็นบ่ฝนที่ตก ขันเล็กน้อยง่วงนอนเต กี่ข้านสารพัดแล้วเอาแล้วแต่แล้วครับเนาะผมก็ ได้ยินเพิ่นวางสั่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอน เว้าฮ่าๆไปแล้วเว้าฟังก็ซื้อดอก ดีก็อยู่ซื้อแล้วก็เนาะ เดี๋ยวเอารางวัลใหญ่ตัว พ่อปู่เทพ อิน สอนนี่แหละเนาะครับเนาะเอาอ่านบ่เก่งบ่หยังก็ อย่า ขอโทษขออภัยนะจบป.2แมวใกล้เรียกออก
อ่ะครบปะ
ครบ
เอา นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ พ่อปู่เทพ พ่อปู่เทพนะครับเนาะพ่อปู่เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ผม พ่อทองแหล่คนเดิมลูกที่บ้านบ้านในสวน มาหาท่านมาขอสมัครเป็นลูกศิษย์ เสื้อซาซาเงื้อเงงะเสียงดังๆอย่า ผู้ขาเว้าหยังออกไป รู้เท่าไม่ถึงการอย่าโกรธอย่าเคืองอย่าถือโทษผู้ขาเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมพระ FC ของผู้ขามาขอโชคขอลาภกับ พ่อปู่เทพผู้พ้นศักดิ์สิทธิ์ศรีภาษาหาบ้านลือมาขอโชคลาภแล้วก็ใหญ่เลขไทยวันที่1งวดประจำที่1กันยายนพ.ศ. 2568 เนาะปู่เทพผู้บนศักดิ์สิทธิ์ตาทิพย์หูทิพย์ ผมหวังว่าปู่นี่สิจับหูล่วงหน้า เลขไทยวันที่1 3ตัวและ2ตัว หลังจากผมก้าวจบ ก็สิขอเชิญ พ่อปู่เทพลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปไปผู้ขาอยู่ในกระป๋องอันนึงไปฝากไปตอนเพิ่นมีแต่พ่อปู่เทพเท่านั้นล่ะผู้ว่าเลขรางวัลใหญ่1กันยายนพ.ศ. 2568มันสิออกหยังมีแต่ปู่ผู้เดียวดอกหูนะครับเนาะปู่เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่เทพโอ้ยบ่อยากพากผมไม่ได้ตัวพองแลตัวนะครับเนาะเอาผมหวังว่าพ่อปู่เทพที่มอบโชคลาภรางวัลใหญ่ให้กับผมพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไว้ตอน FC ของผู้ขาผู้บนทำมาหากินลำบากให้ได้เป็นเศรษฐีไหมรางวัลใหญ่ครับ พ่อปู่เทพอินสอนอินโอ้เอากะสังสิทธิ์ก็แล้วกันผมนับถือขอผมหวังว่าพ่อปู่เทพสิมอบ เรียกรางวัลใหญ่3ตัวและ2ตัวให้กับผมพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอน FC ของผู้ขาให้เพิ่นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านสาธุ
เออ
อ่ะ ท่านผู้ชม เบิ่งว่าเพิ่นสิหยิบให้จังได ตักก็สิว่าตักบ่ตักก็สิว่าบ่ตัก อ่ะ พ่อปู่เทพครับนี่ครับได้รางวัลใจอยู่นี่ครับนะมีแต่พ่อปู่เทพเราฮู้ผู้เดียวว่าเพิ่นสิออกตัวไหนนี่1 กันยานี่เนาะครับเนาะ อ่ะ พ่อปู่เทพครับลงจากบัลลังก์มาหยิบคักๆกันนะเพิ่นคืออยากเบิ่งคักเพิ่นคืออยากได้รางวัลจากพ่อปู่เทพคักแท้ศักดิ์สิทธิ์นี่แหม่เอาอันเดียวครับเชิญท่านเอา ปึ๊บ เห็นน้ำกัน ตัก เอาจุด ใส่เตาแล้วก็โลนมองโลนไป มองงาขาม
เอาเด้อหลวงพ่อ หน้า ซอยนะ
ต่อ จุดแล้วก็ตักนะให้เบ้าเขียดจุดเลขทูปผมก็สิเซียมซี มันจังบ่เสียเวลาสาวเรียมา อ้าว พ่อปู่เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์สิบันสาหาบาลือเหาะเฮินอากาศหูทิพตาทิพหูดวงนาว่าเด็กรางวัลใหญ่มันสิออกตัวใด1 กันยายนพ.ศ. 2568มาเอาผมมาขอเลยละเลขไทยรางวัลที่1 3ตัวนะเอาหมายแรกของเลขไทยรางวัลที่1เชิญท่านเอา แน่แน่ เอา หมายแรกของเลขไทยรางวัลที่1พ่อปู่เทพมอบให้ย่างขักกันนะ ผ่านช่องบอต้องเรียคนเดินไปฝากไปตอนมือเจ้าหมายเลข9ครับ หมายเลข9หรือหมายเลข6 9กับ6ตัวเดียวกันอันนี้คือพอต้องเรียกว่าภาษาไหนท่านผู้ชมต่อ อ่ะ พ่อปู่เทพครับบัดที่นี่เป็นไม้ที่2ต่อจาก ไม้เลข6มาโอ้ต่อจากไม้เลข9มาเอาปู่ผมลืมครับเอาต่อจากไม้เลข9มาไม้ที่2ของเทพดาไทยวันที่1เอา เชิญได้เอา ต่อจากหมายเลข9มาท่านผู้ชม บึ้งปฏิให้จังไหน ก็ขักโอบารูเบียแท้เอ้า หมายที่สองจากหมายเลข9มาเลขท้ายเราที่หนึ่งหมายเลข8ท่านผู้ชม รวมกัน98หมู่เจ้าโรงเรียนมาวินทแนว8กับ3ตัวเดียวกัน98นะครับเนาะ ผู้ละคนว่า3ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเนาะ เอา ต่อจาก98มา พ่อปู่เทพ ผู้ศักดิ์สิทธิ์จัดกักขักกันนะเหมือนกันเนาะ ว่างปูเด็กปั๊บเราไปยังเดียวนี่เฮ้ยเอา ตัวตัดสินเชิญท่านเอา นั่นตัวนี้นี่เดี๋ยวสิให้เบ้าเขียดขานตัวไหน
หนึ่งครับ
ฮะ
1 2 3ครับ
ว้า ผู้ชม
อันนี้หนึ่งครับ
เอามานี่
หนึ่ง
เพิ่นว่าหนึ่งตี ต่อจาก98มาเป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่ง พ่อปู่เทพมอบให้หมายเลข4ครับ4 4 4ร่วมกัน984 984นี่คือเลขไทยแล้วที่หนึ่งท่านผู้ชม พ่อปู่เทพเพิ่นมอบให้ไปฝากไปตอนหมู่เจ้ารางวัลใหญ่1 กันยายนพ.ศ. 2568 984 984จำไว้เดี๋ยวหาพ่อลืม984แล้วเราว่ามึง984
5 4
984
4
โอ้ย จะถือจะซ่านะครับนะ
5 4
เอาที่สองตัว อ้าวปูพ่อปู่เทพครับบัดที่นี่ผู้ขาขอเลขสองตัวข้างล่างเลขท้ายสองตัวข้างล่างว่าไปยังที่1 กันยายนพ.ศ. 2568เอาไข่ผู้ขาคักคักว่าปูเด็กปั๊บจะไปกลับไปเก็บ ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญทุกท่านเอา เห็นพร้อมกันเพิ่นให้ทีเดียวเลยเพิ่นให้สองตัวพร้อมกันทีเดียวเลยเลขท้ายตัวล่าง ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างเพิ่นยิบไปสองไม้ทีเดียวจบข่าวมาเบิ่งพร้อมกันคักกันนะพอต้องเดือนคนแลเอ๋ยพ่อปู่เทพเพิ่นให้คักให้แน่แท้ โอ้ยท่านผู้ชม แต่ว่าสองไม้นี่หงายไม้หนึ่ง หงายไม้หนึ่งคว่ำไม้หนึ่งเอาไม้หงายก่อน ไม้หงายบ่ทันบ่ ลงพร้อมกันแต่ว่าหงายไม้หนึ่ง นัมเบอร์วัน ไม้เลขหนึ่งตัวนี้หงายบัดนี้ตามมาตัวคว่ำ อ้าวตัวที่สองตัวจะหมายเลขหนึ่งมาหมายเลข ใจทั้งใจผมบ่เคยพลาดเลยครับนะ หมายเลข 16 หรือ 61 16 หรือ 61 นี่คือเลขท้ายสองตัวข้างล่าง งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 ท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คือพ่อทองแหล่เว้ามาแต่ไหนนะครับเนาะ คันสิมีบ่ยาก บ่ยาก ตรงเนาะ แล้วแต่บุญกรรม บุญผู้ใดมี ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คือว่านั่นล่ะ 16 หรือ 61 นี่ก็ได้ เลขสองตัวข้างล่าง พ่อปู่เทพอินสอนเพิ่นมอบให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า คักๆ สิได้ฮู้ว่าไผเป็นไผเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม มาที่นี่ติ ขัน เลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 และสองตัว งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 เลขท้ายรางวัลที่ 1 พ่อปู่เทพอินสอนนี่เพิ่นหยิบให้ มอบให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า 984 984 และสองตัวข้างล่างมาขันตี 16 หรือ 61 16 หรือ 61 สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนน ความเชื่อส่วนบุคคล ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่าพ่อปู่เทพอินสอน เพิ่นสิคิดในใจว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบักทองแหล่คนเดิมเด้อ มันสิให้โชคให้ลาภรางวัลใหญ่เจ้า หมู่เจ้าสิได้เป็นเศรษฐีไหม ผมคิดว่าพ่อปู่เทพอินสอนเพิ่นสิวางซั่น คิดว่าเด้ โน้อยอย่าลืมเด้อ ผมคิดว่าเด้นี่ โอ้ย เอา ผมคิดว่าเพิ่นสิวางซั่นเนาะครับเนาะ ผู้ลางคนเข้าใจผิดว่า เจ้าเว้ากับเพิ่นได้ติ ก็คิดว่าเพิ่นสิว่า คิดว่าเนาะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขธูปพร้อมกันกันนะ โอ้ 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 คือคักแต่พ่อทองแหล่คนเดิม จังนี้จังมาพ้อเพิ่นติ นี่แล้ว มีบ่ยาก คนสิว่าติ นี่แล้วนะครับเนาะ ครับนะ มาท่านผู้ชม คือเลขธูปนี่ <coughs> เลขธูปนี่มีปัญหาครับ มีปัญหาหยังติ ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาครับ คันผู้ใดเห็นก็เห็น คันผู้ใดบ่เห็นก็คือบ่เห็นนะครับเนาะ เพราะว่า เอา เอาสิ ท่านผู้ชม ผมสิฟันธง เพิ่นให้ส่ำนี้ครับ เอา บัดทีนี้ผมสิบอกนะครับนะ <coughs> เลขธูปพ่อปู่เทพอินสอนนี่ เลขธูปเพิ่นให้หมายเลข 4 ตัวเดียวท่านผู้ชม ถือว่าเสี่ยงดวงกันก็แล้วกัน เพิ่นให้หมายเลข 4 ตัวเดียวครับ โคโลเลย พ่อทองแลเห็น เอาหมู่เจ้าบ่เชื่อก็เบิ่งเอาตัวสุดท้ายแล้วนะ พ่อทองแลคนเดิมเห็นเป็นเลข 4 หมู่เจ้าเห็นคือข่อยบ่ เพิ่นให้ตัวเดียวครับ คันเป็นจังซั่นติ เนาะ เบิ่งใหม่เบิ่งดีๆ คันบ่เลข 4 ก็เลข 1 เพราะมันเบิ่งได้เป็นสองอย่าง ท่านผู้ชม อ้าว เดี๋ยวก็ได้ เบิ่งคักๆ ตัวเทิงนั่นพ่อทองแลเห็นเลข 5 พอล่างๆ เอาร่วมกันติ พ่อทองแลสิฟันธงให้ 54 หรือ 51 54 หรือ 51 เพิ่นให้สองตัว 54 หรือ 51 นี่คือเลขธูปพ่อปู่เทพอินสอนผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ศรีบรรษาหาบ้านลือ ให้กว่านี้ดีกว่าไซ ท่านผู้ชม บัดนี้ผมพ่อทองแลคนเดิม กสิขอลานะครับเนาะ กสิขอลาพ่อปู่เทพ ผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ศรีบรรษาหาบ้านลือมื้อนี้ ผมพ่อทองแลคนเดิมขอลาพ่อปู่กลับบ้านกลับซอง ให้ผู้กลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ขอบคุณพ่อปู่เทพที่ให้โชคให้ลาภกับผม พ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนของเอฟซีของผู้ข้า ให้เพิ่นเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่าน เอา ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย เอา เอฟซีทุกท่านของพ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลก หมู่เจ้าที่ โอ้ย เป็นเศรษฐีใหม่บัดทีนี้ได้รางวัลใหญ่แล้วนะ เพิ่นให้แล้วละ เลขธูปเพิ่นให้แค่สองตัวเท่านั้นละ คือสายตาเพิ่นแลสายตาผู้เฒ่า 54 หรือ 51 54 หรือ 51 ก็ขานมามั้ง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและเบิ่งเท่านั้น เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่าน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ เอ้า บ่ทันฮอด บ่ทันค่ำเด้อล่ะ ค่อยเว้าไว้ เดี๋ยวมันก็ค่ำดอก ไป บ่ต้องเรียครับ ครับ